งั้น next ก็คือผมอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แล้วตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยคือบทเรียนนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แล้วเนี่ยเรามองไปข้างหน้าแล้วเนาะ
ครับ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ อยากให้พี่หนุ่มแนะนำคนสัก สาม กลุ่มแล้วกัน เนื่องจากว่าผมว่าน่าจะมีหลากหลายอ่ะกลุ่มแรกก็น่าจะเป็นคนที่ติดลบอยู่ตอนนี้
ครับ
ปีหน้าทำยังไง
ครับ อืม
กลุ่ม สอง ก็คือคนที่เขาเป็นบวกอยู่เนาะ แต่เขาแบบต้องการปกป้อง หรือว่าอยากจะไปต่อให้มันแบบไปได้ไกลกว่าเดิมต้องทำยังไง ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่กำลังเพิ่งจะเริ่มต้นแต่ว่าปีนี้เฮ้ยได้ตระหนักรู้แล้วว่าการเงินมันสำคัญเนาะอ่ะสามกลุ่มเนี้ยเริ่มจากกลุ่มไหนก่อนก็ได้ครับพี่หนุ่มเชิญครับ
อ่า ตอนเห็น รายการคำถามที่แป๊ะส่งมานะครับผมตั้งใจตอบข้อนี้รวบเป็นข้อเดียว ทำไมรู้ไหม ทำไมชีวิตคนเราจะต้องคอยใช่ไหมเราอย่าไปคิดสิว่าเราเรา drop กว่าคนอื่นเราด้อยกว่าคนอื่น วันนี้เราติดลบลบแล้วยังไงวะก็วิ่งเร็วขึ้นหน่อย ถูกไหมถ้าเส้นชัยมันจุดเดียวกันน่ะก็วิ่งเลยไม่ต้องไปสนใจถูกไหมเออยกยกตัวอย่างผมก็ได้มีคนเคยถามว่าโค้ชผ่านหนี้สิบแปดล้านตอนปีสี่สิบมาได้ยังไง กราบเรียนด้วยด้วยความรู้สึกจริงๆเลยนะ ไม่เคยคิดถึงเลขสิบแปดล้าน ไม่ได้เอาเวลามานั่งคิดไง ถูกไหมว่าโอ้ยเราเราแย่กว่าคนอื่นเราด้อยกว่าคนอื่นเราทำอย่างนั้นไม่ได้เราทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้เราทลายข้อจำกัดในเรื่องของความคิดเราไปก่อน นะฮะไม่งั้นตอนที่ผมติดลบอยู่ผมจะไม่เดินออกไปหาอสังหาริมทรัพย์ พูดอันนี้ให้ฟังก่อนนะทำไมผมกล้าเดินออกไปหาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราบอกว่าเราไม่มีเงินเครดิตการเงินเราไม่ดีเพราะเป็นหนี้เสียไปแล้ว แล้วเราไม่เดินออกเราไม่เดินออกไปหาถูกไหมมันก็ง่ายครับเพราะว่าเออก็ลงทุนนั้นไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องหาอะไรมัน แต่สุดท้ายผมเลือกที่จะเดินออกไปหา แล้วค่อยคิดทีหลังว่าจะหาเงินยังไง มันวิธีวิธีคิดแบบนี้มันเป็นวิธีคิดของคนที่แบบว่าไม่เป็นไรไม่เคยคิดว่าตัวเองอยู่หลังจากคนอื่นเนาะแต่คิดไปข้างหน้า วิธีคิดเนี้ยมันเริ่มต้นครั้งแรกตอนไหนรู้ไหมฮะ ตอนที่ผมเรียนจบช้ากว่าเพื่อนสองปี ผมเรียนจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะครับเพื่อนผมเรียนสี่ปีจบ เพื่อนในกลุ่มผมเนี่ยเกียรตินิยมกันนะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ นะครับโอ้เป็นแบบ เรียนดีอะนะ ของผมตอนนั้นได้ปาฏิหาริย์บัณฑิตนะครับคือเรียนอย่างมึงไม่น่าจบนะ
<laughs> ผมก็เลยจะถามเลยว่าปฏิหารย์บัณฑิตนี่มันคืออะไรพี่
แต่ก็จบ เออเรียนอย่างมึงไม่น่าจบมีคำหนึ่งที่เราได้ยินเพื่อนคนหนึ่งฮะพูดกับเราเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไร เขาพูดบอกว่าเฮ้ยมึงอะ จบช้ากูต้องสองปีแล้วมึงจะ ถูกไหมชีวิตมึงจะเติบโตทันกูเหรอวะ อันนั้นแน่ มันฉุกทำให้เด็กหลังห้องเริ่มเอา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  ถูกไหม เหรอมันต้องมีท่ามันเราต้องปีนบันไดถูกไหมถ้าเราปีนบันไดจำนวนขั้นเท่ากันเอากูปีนเร็วอะ ถูกไหมถ้าวิ่งกูจะวิ่งสุดใจขาดดิ้นเลยมึงวิ่งไปไหนไม่รู้อะกูจะวิ่งตามมึงอะ นั่นคือวิธีคิดของผมเลยบอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกู เราต้องคิดอย่างนี้เดี๋ยวมึงเจอกูถูกไหมเออวันนี้ไม่ต้องพูดเลยนะฮะวันนี้ไม่ต้องพูดว่ามันอยู่ตรงไหน เชื่อไหมเวลาเราวิ่งผ่านไปแล้วอะวิ่งผ่านแซงมันไปได้มันจะพูดว่าอะไร มนุษย์เป็นอย่างนี้เสมอ จะพูดว่า แต่ก่อนนะเหรอ เรียนกว่าจะจบ คนที่คนที่โรงงานผมอะผมเป็นวิศวกรเขารู้ว่าผมเป็นหนี้ มันนี่โค้ชเหรอแต่ก่อนจนเป็นหนี้ต้องเยอะต้องแยะเขามาทวงที่โรงงานนึกออกไหมเพราะเขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับตัวตนเราในปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า เราอย่าไปจัดกลุ่มของเราอยู่ตรงไหน นะตาเรามองข้างหน้าอย่างเดียว ถูกไหมเรามองเป้าหมายว่าเฮ้ยปีหกสี่จะเป็นปีที่การเงินเราเปลี่ยนแปลง ถูกไหมถ้าเราเป็นคนเริ่มต้นเราก็อย่าไปบอกว่าเราไม่มีแต้มต่อเรายังไม่รู้อะไรเลยครับผมยังไม่รู้อะไรเลยครับโค้ชผมจะทันเขาไหมครับเนี่ยไม่มีไม่มีปัญหามองไปข้างหน้าอย่างเดียว นะฮะอันนี้พูดแบบกันเองเนาะคนเราอ่ะจะประสบความสำเร็จง่ายๆเนาะเห็นเป้าหมายให้ชัด ที่เหลือคืออะไรรู้ป่ะฮะถามตัวเองว่าไฟขอขอใช้คำแบบแรงๆเพื่อเห็นภาพไฟส่องตีนเราตรงไหน เดินไปแค่นั้น ถูกไหม โอ้อยากจะมีเงินเก็บยี่สิบล้านวันนี้เป็นหนี้อยู่สามล้านจะไปยังไงครับโค้ชก็ถามบอกว่าไฟส่องตีนอยู่ตรงไหน ส่องตีนคือเราควรจะต้องเข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้ก่อนครับโค้ชเพื่อให้เราผ่อนต่อเดือนน้อยเราจะได้มีเงินเหลือเก็บทำเท่าที่ไฟเราส่องตีนก้าวเท่าที่ขาเราเห็นว่าก้าวออกไปแล้วมันปลอดภัย
ถ้าเอาคำสวยๆในหนังสือคือก้าวต่อไปเท่าที่แสงไฟส่องถึงนะครับนะ
เออนะฮะโอเคไหม
<laughs> อาจารย์ที่เขาคิดไม่ใช่ผมคิดนะพี่หนุ่มเขาคิด
เออเข้าใจไหม
<laughs> แต่วันนี้เขาใช้คำที่มันแบบกระตุ้นเรานิดนึงเนาะโอเคเนาะ
เออเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรเราเดินเราเดินช้าเว้ยแต่เราเดินทุกวันเว้ยเราเดินทุกวันแล้วเราก็ให้กำลังใจตัวเองนะครับเนาะคือผมเป็นคนหนึ่งที่แบบ ผมจะเขียนเล่มอันหนึ่งในหนังสือที่ผมเขียนอยู่ก็คือว่า ไม่มีใคร เขียนกฎหมายนะว่าเป็นหนี้ หรือชีวิตกำลังแย่อยู่ตอนนี้แล้วห้ามมีความสุขเนาะ ใครบอกวะ ถูกไหมเออถ้าเราเป็นหนี้อยู่ห้ามไปเที่ยวนะ ห้ามไปเที่ยวเลยบางแสนยังไปไม่ได้เลยเพราะเราเป็นหนี้ ถูกไหมเราต้องใช้ชีวิตแบบในบ้านอึมครึม นะห้ามให้ที่บ้านยิ้มอย่ายิ้มเป็นหนี้ห้ามยิ้มเนี่ยเหรอ บ้าหรือเปล่าถูกไหมเราแม่งส่งพลังเร็วๆออกไปอ่ะถูกไหมแล้วคนที่อยู่ข้างเราเจ็บปวดที่สุดเลยฮะ เขาก็อยากจะช่วยเราเขาอยากเป็นกำลังใจให้เราแต่เขาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้น ไม่เอานะเราอยู่เส้นตรงไหนไม่รู้เรางั้นผมไม่ไม่ไม่นับจุดเริ่มต้น แต่นับข้างหน้าแล้วกันนับข้างหน้าแล้วกันผมเชียร์ให้ทำดังต่อไปนี้นะฮะ
ครับ
หนึ่ง อย่างที่บอกเราต้องเห็นเป้าหมายของเราชัดเจนก่อนนะครับผมอยากให้เราตั้งเป้าหมายสำหรับปีหน้า นะฮะเป้าหมายที่ผมอยากจะเชียร์ให้ทำเนี่ยนะครับโอเควันนี้เรามาคุยเรื่องการเงินกันแต่ผมอยากให้เรา เน้นเรื่องชีวิตให้มากๆเป้าหมายที่อยากให้ทำคือเป้าหมายหกมิติ ช่วงเวลาแบบนี้สวยมากเลยนี่คือสิบกว่าวันก่อนจะปีใหม่
timing ดีมาก
หาเวลาดีๆเหมาะๆนะครับอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวเอาเครื่องมือสื่อสารออกเอากระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นแล้วก็กระดาษ นะเขียนสิ่งที่เรามุ่งหวังจะทำนะครับ ไม่ต้องใหญ่โตขนาดเปลี่ยนแปลงโลก นะเปลี่ยนที่ตัวเราก็พอ
จะไปดวงจันทร์
ไม่ต้องไปนะเอาเอาแค่ตัวเรา
อ่ะเราไม่ยุ่งพี่เรากลับมาเรากลับมา
เออเอาแค่ตัวเรานะ ตั้งเป้าหมายอย่างน้อยๆสักหกข้อไม่ต้องใหญ่ นะเป็นกลุ่มดังต่อไปนี้รู้สึกจะอยู่ในหนังสือด้วยไหม
น่าจะมีน่าจะมีน่าจะมี
เออนะก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของ สุขภาพ นะถ้าน้องๆเข้าสู่วัยใกล้ๆห้าสิบอย่างพี่เนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าโอ้ ถ้าย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองในวัยรุ่นได้จะบอกว่านี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยสองสามวันไม่หลับไม่นอนเฮ้อพักเยอะๆนะอันนี้สมัยนี้นอนห้าชั่วโมงพี่ยังแย่เลยนะครับเนี่ย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเอาเรื่องสุขภาพลองดูซิว่าเรามีมิติด้านสุขภาพตรงไหน เชื่อไหมการที่เรามีสุขภาพไม่ดีเนี่ย เราแอบไม่ภูมิใจกับตัวเอง ไอ้ความภูมิใจกับตัวเองเนี่ยมันสำคัญนะฮะ
อืม
เนาะมันจะเป็นเชื้อไฟที่ทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเองที่จะทำอะไรต่อไปได้ อันนี้บอกเลยสมมติเรารู้สึกว่าเราน้ำหนักเยอะไปสักนิดนึงเป้าหมายปีหน้าอาจจะเป็นลดน้ำหนักไม่ต้องโหมถูกไหมเอาที่รู้สึกดี นะเอาว่าถ้าหายไปสักสามโลนะ น่าจะรู้สึกคล่องแคล่วขึ้นนะพอเรารู้สึกคล่องแคล่วขึ้นเราภูมิใจตัวเอง
อืม
นะฮะพี่เริ่มทำไอ้เป้าหมายนี้ครั้งแรกปี สองพันสี่ นะครับตอนนั้นจำได้ว่าไปตรวจสุขภาพแล้วค่าน้ำตาลมันสูง
อืม
เราไม่ได้อ้วนนะแต่แบบเฮ้ยค่าน้ำตาลสูงหมอก็เลยบอกเนี่ยทานกาแฟเย็นอะไรบ่อยใช่ไหมนะหลังๆก็เลยต้องเป็นไงล่ะไม่มีน้ำตาลแล้วเนี่ย <laughs> ต้องเบาๆก็เลยตั้งเป้าหมายไว้แบบนั้น
อ่า
บอกว่าจะวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ในสามร้อยหกสิบห้าวัน
ก็สามวันทีโดยประมาณ
แล้วทำจริงจังด้วยมี checklist ด้วยแปะ
สุดยอด
ต้องมี checklist ถ้าเราตั้งปุ๊บเราจะนับยังไงล่ะถูกไหมเออแล้วก็แปะไปเลยแล้วก็วันนี้ลงทะเบียนเลย
อืม ขีดติ๊ก
สองมกราคมวิ่งตั้งแต่ตอนนี้ถึงตอนนี้สุดยอดฮูเล่แล้วก็วางแปะเรียงกันไว้เอาให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันไว้เลยนะ
อืม
กดดันตัวเองเห็นพอเดินผ่านปุ๊บมันโล่งๆโอ้ชีวิตเราโล่งทีเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเจอวิธีการในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะแยะเลยฮะ
เออ
อย่างเรื่องวิ่งเนี่ยพี่เปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายๆพี่ไม่ไม่ไม่ชอบวิ่งฟิตเนสผมชอบวิ่งในหมู่บ้านผม
อ่าฮะ
แล้วก็วิ่งมองคนนั้นคนนี้ชีวิตไปเรื่อย หลักการของการวิ่งของผมง่ายมากครับ หยิบรองเท้า แล้วเดินออกไปนอกบ้านให้เร็วที่สุด อย่าแวะนึกออกไหมพอเดินลงมาแต่งตัวจะวิ่งปุ๊บเดินออกมานะฮะแฟนนั่งคุยพี่ดูอันนี้สิสุดยอดเลยเรื่องเขาดีเนาะ
<laughs> รู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง
โอ้ ฮะเอ้า
รู้สึกตัวอีก
สองทุ่มซะละ
ไว้ก่อน
ไม่พรุ่งนี้แล้วกันเออไปข้างนอกเลยออกจากบ้านแล้วผูกรองเท้าผูกเชือกรองเท้าถ้าผูกเชือกรองเท้าเสร็จแล้วคุณยังหันหลังกลับมาบ้านได้แสดงว่าคุณเป็นคนยอดเยี่ยมมาก
เออ <laughs> ใจทำด้วยอะไร
คุณเป็นคนโอ้ ไม่ต้องหวังอะไรแล้วถูกไหมใส่รองเท้าเสร็จแล้วยืนอยู่หน้าบ้านแล้วยังเปลี่ยนใจได้อะนึกออกไหมเดินออกไปแล้วก็วิ่งปับปับปับเราจะเริ่มถ้าเรายังเรามีความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาหรือทำให้ตัวเองดีขึ้นเราจะพยายามเปลี่ยนแปลง
อ่า
ข้อที่หนึ่งคือสุขภาพครับเอาเรื่องเล็กๆที่เรารู้สึกว่าไม่เอาแบบนี้ไม่ใช่นะฮะ
โอเคนี่ข้อที่หนึ่งสุขภาพข้อที่สองครับพี่
อ่า อ่าสองคือเรื่องของครอบครัว
อืม
นะฮะเรื่องครอบครัวลองตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับครอบครัวไม่ต้องใหญ่อาจจะเป็นทานข้าวกับครอบครัวนะคุณพ่อคุณแม่สักเดือนละครั้ง
อืม
นะอะไรแบบนี้ถ้าถ้าถ้าตั้งแบบนี้
พาลูกไปเที่ยวว่าไป
ตั้งแบบนี้ปุ๊บ mark วันเลยนะลงปฏิทินสิบสองเดือนเลยนะถูกไหมคุณเวลาคุณนัดงานคนอื่นคุณนัดได้เนี่ย ถูกไหมนัดล่วงหน้ายังได้เลยนี่ถูกไหมก็นี่นัดพ่อแม่นัดพี่น้องเลยว่ารวมตัวกันครั้งหนึ่ง
อืมอืม
นะถ้าอยากจะพาแฟนไปเที่ยวนัดเลย นะอย่างผมทำงานที่เป็นอาชีพอิสระเนี่ยถ้าจัดตารางท่องเที่ยวทีหลังทำงานนะไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปเที่ยวอะ
จริงจริงจริง
มันเหมือนที่มันเต็มเนาะแล้วจะเหลืออ้าวนี่เหลือสองวันอันนี้เหลือวันเดียวอ้าววันนี้สับวางถูกไหมเพราะฉะนั้นผมจะวางไว้เลยว่า
อ่า ใส่ก่อนใส่ก่อนได้เปรียบ
นี่สิบห้าวันเที่ยวครับปึ้งจากนั้นเราค่อยเอาเวลาทำงานยัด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 ลงไปเราได้เที่ยวแล้ว ถ้าเอาให้มันกว่านั้นอีกจองตั๋วเครื่องบิน จองตั๋วเครื่องบินนะฮะสมัยตอนที่ยังไม่มีโควิดจองตั๋วเลย จองตั๋วแล้วไม่ไปคือเรียบร้อย
ผมจองสองรอบแล้วเชียงใหม่ <laughs> ตอนนี้เสียวมาก ไม่เป็นไรอ่ะต่อ
นะ เออจองตั๋วปุ๊บนะไม่ไปนี่เมียฆ่าตายแล้วนะครับเมียฆ่าเลยโอเคไหมเออเราทำแบบนี้ลองให้เวลาดูนะครับผมว่าสิ่งอันนี้มันคือบางทีชีวิตเราเจอเรื่องที่มันสะดุดเนาะเจอเรื่องที่มันเหนื่อยหรือแม้กระทั่งเจอเรื่องที่เราเราภูมิใจอ่ะ
อืม
เราดีใจเราอยากจะเล่าให้คนในครอบครัวเราฟังแน่ๆนะแบ่งเวลาไปเติมพลังให้กับตัวเองนะครับสามก็คือเรื่องการงาน
โอเค อืม
นะเราอยากจะทำอะไรล่ะนะมันอาจจะเป็นอาชีพที่สองของเราไหม คิดแล้วก็ทำซะ โอเคไหมฮะเริ่มเลยทำเลยวางแผนจะเป็นอาชีพที่สองอาจจะเป็นโปรเจกต์อะไรที่เราอยากจะทำของเราได้หมดเลยครับที่มันจะส่งเสริมทำให้งานเราดีขึ้นสมัยตอนทำงานประจำเนี่ยผมเป็นคนประหลาดนะ
อืม
นะเรียนไม่เก่งแต่ว่าทำงานเก่งมากครับ เดินไปหาเจ้านายที่เป็นคนญี่ปุ่น เรากล้าทำแบบนี้ไหมปีใหม่เราเดินทำแบบนี้เลยนะฮะลองดูนะ
พี่อย่าพูดว่าขอเงินเดือนขึ้น
ไม่เดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็คุยกับเจ้านายบอกนาย นะ นายใช้ผมน้อยเกินไป
โอ้โห
ผมเก่งกว่าที่เจ้านายคิดไว้
โอ้โหแล้วเป็นไงครับพี่
เจ้านายบอกบ้าปะเนี่ย
<laughs>
จะมาขอเงินเดือนหรือเปล่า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 
ของงานเพิ่ม
ผมรู้สึกหงุดหงิดผมหงุดหงิดมากที่รู้สึกว่าไอ้งานเนี้ยมันไปอยู่ในมือคนที่มันไม่ใช่อะ
อื้อหือ
เรากล้าไหมฮะ เรากล้าไหม สังเกตไหมคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรอะไรสักองค์กรหนึ่งแล้วนั่งบ่นนะองค์กรเราแย่อย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นเวลาเจอผมผมจะนะถ้าบ่นอย่างนี้ให้ผมฟังผมจะบอกอะไรป่ะ ย้ายเลยดิออกเลยดิถ้าเก่งจริงอ่ะ ถูกป่ะ ทำไมไม่ย้ายอ่ะมันแย่ขนาดนี้ทำไมทนน่ะก็ไม่เก่งจริงไง ถูกป่ะคนเก่งจริงเขาออกไปแล้วเขาไม่อยู่
เอตัวจริงตัวจริง
ถูกเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ต้องรักองค์กร
ตัวจริง
ถูกไหมแล้วก็อย่าบ่นทำให้มันดีจริงไหมอันนี้คือเป็นวิธีคิดของผมไง
อืม
ผมก็เดินเข้าไปคุยเลยเจ้านายบอกอยากทำอะไรเออตอนนั้นผมจำได้ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสามมั้งบริษัทอยากจะทำ ไอ เอส โอ
ก็ขอจัดเลย
อืมตอนนั้นผมอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามเองอ่ะผมขอเป็น project manager
อื้อหือ
เขาบอกโอ้ยบ้า ผู้จัดการรอคิวกันตั้งไม่รู้กี่คนมึงเป็นใครเนี่ยนึกออกไหมฮะเออเขาบอกผมทำได้นะครับแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมส่งคุณไปเรียนก่อน
อืม
หน้าที่คุณคือตอนสอบคุณต้องได้ที่หนึ่ง ถ้าสอบได้ที่หนึ่งผมให้คุณเป็น project manager ที่อายุน้อยที่สุดในบริษัท
อ๋อ อ่าอ่า
นะโอ้ตอนนั้นนะครับงานเงินไม่สนใจเลยครับทุ่มเทกับการสอบมาก โอเคไหมเออเราก็เราอยากจะ change ตัวเราอ่ะพอทำได้ปุ๊บเราก็โอเคอ่ะนะนายก็ให้อ่ะ แล้วมันเป็นโอกาสของการเปลี่ยนเลยนั่นคือจุดเริ่มต้นของอาชีพอาชีพวิทยากรของผมนะ
อ่า อ่า
เพราะว่าเจ้านายบอกว่าในเมื่อส่งคุณไปเรียนแล้วคุณได้ที่หนึ่งมาคุณมีหน้าที่สอนพนักงานทั้งสามร้อยคนของเรา
คุณก็ต้องมาสอน โอ้
จากพูดไม่เป็นนะ
อ่ะปรบมือปรบมือปรบมือได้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 
เออจากพูดไม่เป็นเราก็เริ่มพูดเป็นเอ้ยเรื่องนี้ต้องอธิบายยังไงให้คนที่เขาอยู่หน้างานเข้าใจถูกไหมเอ้ยคนที่มันจะเชนมันต้องเป็นแบบเนี้ยเมื่อเราลองตั้งโจทย์เกี่ยวกับการงานเราสักข้อหนึ่งที่มันจะทำให้เราชิฟขึ้นไปถูกไหม สิบปีสิบห้าปีแรกของการทำงานอย่าไปมองเรื่องเงินมากแต่ต้องถามว่าคุณได้ผ่านฝ่าดงหนามอะไรมากมายแค่ไหน เราเก่งขึ้นหรือเปล่าถูกไหมถ้าเรายังไม่ใช่เอกอุในเรื่องนั้นอย่าเรียกว่าตัวเองเป็นคนที่มีทักษะอะไรในเรื่องนั้นเลยเป็นเพลน
ผมเสริมพี่หนุ่มนิดนึงคล้ายกันเลยแต่อันนี้พี่หนุ่มอาจจะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็พาตัวเองไปไปสมัครเป็นเทรนเนอร์ในบริษัทเหมือนกัน ก็คือ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบใช้ผมไม่คุ้มอะไรแบบพี่หนุ่มแล้วแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราเต็มที่กับตรงนี้แล้วมันน่าจะต้องเติมอย่างอื่นนึกออกไหมครับวิธีดูของผมคือผมจะไปดูว่าเอ้ยคนที่เขาโปรโมทเร็วๆคนที่เขาแบบเป็นไอดอลของเราอ่ะเฮ้ยเขาทำอะไรบ้างเฮ้ยเขาไม่ได้ทำแค่งานเดียวนี่หว่าเขารับ job ตัวนี้เพิ่มเขากลับมาเขาอธิบายเพิ่มได้ผมคิดว่าทักษะการสอนสำคัญมากนะครับในในยุคใหม่เนี่ยครับใครจับไมค์พูดแล้วอธิบายแล้วรู้เรื่องสื่อสารแล้ว inspire คนได้มันไม่ต้องจำเป็นจะต้องเป็นอาชีพอิสระอย่างอย่างผมกับพี่หนุ่มก็ได้แต่ว่าเราลองนึกภาพดูถ้าเราจับไมค์แล้วเราพูดให้คนองค์กรเราเขาสามารถจะแบบโน้มน้าวให้เขาแบบทำนู่นทำนี่ได้ใช่ป่ะครับเราก็จะมีเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือมากขึ้นอ่ะผมคิดว่าจริงๆเราพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาผมคิดว่าเออเรื่องที่พี่หนุ่มพูดน่าสนใจมากนะครับแต่ไม่ต้องถึงขนาดแบบใช้ผมให้คุ้มเลยก็ได้นะเอาที่มันเหมาะกับเรา
คราวนี้คราวนี้กลับบ้านดึกทุกคืนเลยนะเออเออประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
เอาให้เหมาะกับเรา โอเค อ่านี่เรื่องงานครับเรื่องที่สามเรื่องที่สี่ครับพี่
ครับ เรื่องสี่คือเรื่องการเงินนะจะสังเกตว่าการเงินมันมาอันดับต้องสี่นะเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ที่สุดนะผมอยากให้เราดูสุขภาพก่อนสุขภาพแข็งแรงเราทำอะไรได้เยอะมากนะครับ
อืม อืม
นะอ่าอันที่สี่คือเรื่องการเงินลองตั้งเป้าหมายแล้วแต่เราฮะถ้าการเงินเราโอเคอยู่อาจจะลอง ตั้งเป้าหมายหนึ่งล้านแรกดู นะฮะหนึ่งล้านแรกดูวิธีการคำนวณหนึ่งล้านแรกมันมีตั้งแต่วิธีการที่เป็นแบบตรรกะสูง
อืม อย่างเช่น
เเก็บเงินเดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้วเดี๋ยวจะไปถึงเท่านั้นเท่านี้กับวิธีการเนาะลบเส้นทางทั้งหมดเลยแล้วก็คิดลัดไปเลยว่าเอ้าถ้าไองานงานที่เราทำอยู่ทางเดียวมันไม่ได้ก็แสดงว่ามันอาจจะต้องมีกิจการอะไรพิเศษของเราขึ้นมา
โอเค อืม
เนาะแล้วก็ทำให้มันนะเราคุณอาจจะมีอาชีพที่สองขึ้นมาก็ได้
อืม
ถูกไหมอ่าแล้วอาชีพนั้นอาจจะทำให้คุณ อันนี้คือเงินเก็บแตะหนึ่งล้านได้เลยอะ
อืม
นะมันจะมันจะเปลี่ยนวิธีคิดของเรานะครับหรือถ้าเกิดวันนี้เรากำลังเหนื่อยอยู่อาจจะลองตั้งเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเรื่องของหนี้ก็ได้
อืม
นะบัตรเครดิตใบนี้เราจะเคลียร์ให้หมดภายในปีนี้
อืม
นะจะลดหนี้ลงเหลือเท่าไหร่แล้วก็กลับมาเขียนเป็นแผนการว่าเราจะคุยอะไรลดอะไรยังไงบ้าง
อืม
นะลองทำดูเลยลองทำดูเลยนะครับอ่านี่คืออันที่สี่อันนี้เรื่องเงินนี่ถนัดกันอยู่แล้วฟังกันเยอะ
อ่ะอันนี้เรื่องเงินเรื่องเงินละอ่ะเรื่องที่ เรื่องที่ห้าครับพี่
เรื่องที่ห้าคือการพัฒนาตัวเองครับ
ครับ
นะฮะ คือเอ่อถ้าเกิดว่าเรา เรียกว่าอะไรมีความมุ่งมั่นอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างแต่ทักษะเราไม่ได้เปลี่ยน นะครับเราก็ไปไหนไม่ได้ นะครับสังเกตว่า สามสี่ เป้าหมายที่คุยกันบางทีมันอาจจะไปร่วมกันได้นะ นะอย่างเช่นคนเราอยากจะทำงานปุ๊บอยากจะทำงานที่สองอยากจะทำอาชีพที่สองขึ้นมามันอาจจะมาช่วยเรื่องเป้าหมายเก็บเงินหนึ่งล้านของเราก็ได้
รายได้ อืม
นะแล้วข้อห้าเนี่ยถ้ามันเป็นทักษะที่เราขาดอยู่ก็อย่าไปเสียเวลารอ เรียนเลยถูกไหมจะเรียนเองอ่านหนังสือดู YouTube หรือจะไปลงคอร์สอะไรต่างๆนะหรือจะเป็น short course ได้หมดเลยอะครับอย่าไปรอถ้ารู้สึกภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยดีเราอยากจะได้แล้วคิดว่ามันจำเป็นก็ไปเรียน ถูกไหมไม่รู้จะเล็งอะไรอ่ะถูกไหมไม่รู้จะเล็งอะไรนะมันหาเวลาจัดการตัวเองให้ได้แล้วก็การพัฒนาตัวเองเนี่ยนะครับอย่าไปคิดว่าเราเหมือนกับการแบบโหลดซอฟต์แวร์นะเอาซอฟต์แวร์ลงปุ๊บโอ้เก่งเลยเงี้ย ให้ให้รู้สึกว่านะให้รางวัลกับความพยายามหน่อยอ่ะ
อ่าโอเค
มันมันต้องค่อยๆไปมันต้องค่อยๆไป
อันนี้ผมมีหนึ่งเรื่องท่านไหนที่มาจากสรุปให้นะครับขอมือนิดนึงได้ไหมครับในห้องนี้
นะ
ถ้าผมพูดว่าตอนต้นปีผมยังไลฟ์ไม่เป็นเลยเชื่อผมไหม ผมยังไลฟ์ไม่เป็นเลยนะถ้าใครตามผมตั้งแต่
อืม
ครั้งแรกเลยผมก็ไม่รู้ทำไงพี่หนุ่มผมก็อ่ะเฮ้ยเขาไลฟ์กันเอาด้วยเว้ยผมก็ไปเปิดมาพังค้างคอมค้างคือสเปคมันไม่ถึงแล้วก็สักพักก็กระตุกเอาเฮ้ยกระตุกไงวะแต่ผมไม่คิดว่านั่นมันคือความล้มเหลวไงผมคิดว่าเออเราได้รู้ว่าคอมพวกเนี้ยมัน
อ๋อ
run ไม่ได้เนาะแล้วผมก็ไปลงทุนซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายมันก็ได้เหมือนที่พี่หนุ่มบอกเลยอืมอย่างเงี้ยไม่มี
เออ เออไม่มีหรอก
ลุยเลยลุยเลยโอเคนะอ่ะนี่เรื่องที่ห้าพัฒนาตัวเองเรื่องสุดท้ายครับพี่หนุ่มเรื่องที่หก
อ่า เรื่องที่ห้าก็คือเรื่องของการแบ่งปันนะฮะ
เรื่องที่หกเนาะ
การแบ่งปันนะครับก็คือผมเชื่อคำนี้เสมอคนเรารวยไม่ได้ถ้าให้ไม่เป็น
โอเคการแบ่งปัน
จริงไหม นะคุณจะมีเยอะแค่ไหนคุณแบ่งคนอื่นเขาไม่ได้คุณให้คนอื่นเขาไม่ได้ก็แสดงว่าคุณก็ยังเนาะละอะไรไม่ได้เลย เราอาจจะมีไม่เยอะครับแต่เราแบ่งคนอื่นได้เราให้คนอื่นได้คำว่าแบ่งอาจจะไม่ใช่เป็นเงินก็ได้นะอาจจะเป็นแรงเป็นกำลังก็ได้ นะครับบางคนอาจจะมีบางคนน่ารักน่ารักก็บอกตั้งเป้าหมายเลยกลับบ้านทุกวันจะมีเศษเหรียญก็จะเอาเศษเหรียญเก็บใส่กระปุกแล้วก็จะไปบริจาคทุกๆสามเดือนก็เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ได้
อืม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 
จัดเลี้ยงอาหารให้เด็กๆก็ได้บางคนอ่านหนังสือเสียงให้กับผู้พิการทางสายตาอย่างเงี้ย
อืม
เออผมว่าเขาก็โอเคนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ครับที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เนาะเราเป็นคนรวยแล้ว
เออ
การที่เราให้คนอื่นได้ก็คือเราเราไม่ธรรมดาเนี่ยถูกไหมเราแบ่งคนอื่นได้ถูกไหมเราให้คนอื่นได้เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเติมเต็มนะครับคือคำว่ารวยความมั่งคั่งอ่ะมันอาจจะต่างกันที่ความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ในใจเราอ่ะ ถูกไหมฮะรวยนี่ไม่รู้เท่าไหร่จะจบอ่ะนะครับแต่ละคนก็ไม่เท่ากันบางคนบอกว่าผมไม่มีหนี้ผมมีทรัพย์สินสักสิบล้านผมก็พอแล้วอ่ะคนเขาก็อาจจะรวยที่ตรงนั้นบางคนบอกไม่ได้ครับต่ำกว่าร้อยไม่ใช่รวยเอาเรื่องของแก <laughs> แล้วแต่ถูกไหม
อืม อืม
แต่บางคนบอกว่าเออเราพอมีถูกไหมไม่เดือดร้อนเกิดอะไรขึ้นมาเรารับมือไหวระหว่างทางก็แบ่งปันให้คนอื่นเขาได้บ้างนะครับคนแบบนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขารวยแล้วสบายแล้วก็ได้คนเราไม่เหมือนไม่เหมือนกันจริงๆนะครับหกมิตินี้อาจจะไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนโอ้ยิ่งใหญ่อะไรต่างๆหรอกแต่ว่าผมว่ามันน่าจะทำให้เรา
อืม
มีความสุขกับชีวิต นะเป็นชีวิตที่มีคุณค่าดีอะ
อืม
นะครับมันสมบูรณ์นะ
อืม อืม
นะทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบรอบตัว
อ่าเดี๋ยวช่วยกันทวนอีกทีหนึ่งเนาะหนึ่งครอบครัวสุขภาพก่อนนะครับสองครอบครัวสามการงานสี่การเงินเนาะห้าการพัฒนาตัวเองแล้วก็หกก็เรื่องการแบ่งปัน
ครับ ครับ
ผมก็ยังใช้อยู่ทุกวันนะครับผมก็จะนั่งทำผมวิศวกรเก่าไงผมจะแอบทำแบบนี้ทำเป็น radar chart เลย
อ่า
อ่าสิบแต้มของฉันในด้านการสุขภาพฉันต้องทำไงฉันต้องวิ่งให้ได้เอ่อสัปดาห์หนึ่งสามวันอะไรเงี้ยค่าน้ำตาลจะต้องไม่เกินอะไรเงี้ยครับคือมันจะมีนิยามของสิบแต้มอยู่เนาะแล้วตอนนี้ได้กี่แต้มก็ว่าไปนึกออกไหมครับการงานการเงินเป็นอะไรนิยามสิบแต้มแต่ละคนไม่เหมือนกันก็มาพอดดูว่ามันโตขึ้นทุกปีหรือเปล่าคือถ้ามันเต็มปั๊บเราก็ขยายสิบแต้มของเราใหม่ว่าอาจจะออกไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมว่าใช้ได้ผมใช้อันนี้ตั้งแต่ตอนที่ยังทำงานประจำอยู่อะผมคิดว่ามันใช้ได้จริงๆผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมมันคือหลักฐานของสิ่งที่พี่หนุ่มพูดอะครับนะถ้าเกิดผมทำได้นะผมคนธรรมดามากๆเลยเนาะเมื่อสักห้าหกปีแล้วผมยังขับรถแล้วก็ฟังฟังพี่หนุ่มในใน
ครับ อืม
YouTube อยู่เลยอะครับ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราตั้งเป้าลงมือทำจริงๆอะเราทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จในแบบของเราได้นะครับอ่ะขอบคุณพี่หนุ่มอีกทีนะครับปรบมือให้หน่อยนะครับ
ครับผม